มาคลิปนี้มาอยู่กับศักดิ์พัฒนาครับ กับเจ้าสีเขียวมรกตครับไม่มรกตวะสีเขียว อาจจะเข้าเขียวแล้วกันครับของศักดิ์พัฒนาครับคันนี้กับ คนขับตำนานครับคนขับในตำนานครับคันนี้ คลิปนี้จะให้อยู่กับเจ้า ศักดิ์พัฒนาทั้งคลิปครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวมีโอกาสอยากสัมภาษณ์คนขับคนขับนี่หมวกเมิกไม่ใส่ครับ ปิดจมูกปิดจมูกก็ไม่ใส่ครับถือว่าตำนานจริงๆฮะ อายุน่าจะใกล้หกสิบแล้วเนาะ <laughs>
อายุแกใกล้ห้าสิบกว่าแล้ว
โอ้ห้าสิบกว่าดู ดูเป็นปรมาจารย์ในการขับครับนิ่มๆเนิบๆครับเก็บรายละเอียดเรื่อยๆฮะ
เป็นช่าง
ช่างช่างทำอะไร
ช่างซ่อมรถช่างเล็ก
ช่างเล็ก
ช่างเล็ก
ช่างเล็กครับอยู่ที่ไหนอยู่การถล่มบอก เนี่ยฮะ
ข้ามหน้าโรงเรียน
ช่างเล็กครับเนาะช่างเล็ก ขับเจ้าศักดิ์พัฒนาครับ วันนี้ปล่อยให้ลูกค้ารอไปก่อนครับมาขับรถเกี่ยวเกี่ยวข้าวให้เขาก่อน พวกเราก็ได้ข้อมูลจากพี่ๆอยู่ข้างๆนี่นะฮะ ก็เล่าสู่กันฟังครับ คลิปนี้ก็จะให้อยู่กับศักดิ์พัฒนานะครับกับ ช่างเล็กครับตำนาน แห่งนักขับ รถเกี่ยวข้าวครับผม ของอำเภอกระสังเรา เต็มอุ้มแล้วครับ นะฮะด้านบนเต็มแล้ว ท่านใดที่ชื่นชม ชื่นชอบเนาะชื่นชอบรถเกี่ยวก็เข้ามาชม YouTube พวกเราครับเนาะ พวกเราวันนี้มาเราได้ทั้งหลายคันครับ ได้ทั้งจันสีเหลืองสีเขียวครับแล้วก็ได้ทั้งเจ้าบอยการช่างครับเลนทั้งคันครับคันนั้น นี่ครับฝีมือคนไทยครับที่พัฒนารถเกี่ยวครับมาเกี่ยวข้าวครับทุกวันนี้ไม่มีใครเขาเกี่ยวมือครับมีแต่เกี่ยว รถทั้งนั้นนะครับแล้วรถเล็กก็ไม่ได้กินครับต้องเจอรถใหญ่อย่างเงี้ย ชนต้นไม้แล้วครับ คนขับต้องคล่องจริงๆครับ แปลงข้างๆก็ดูนะครับแปลงฝั่งขวามือผมนี้ก็จะ ข้าวก็จะสวยกว่าแปลงข้างฝั่งซ้ายครับเนาะ เนี่ย น่าจะใกล้จบแล้วครับ น่าจะต้องให้รถ หกล้อดำวิ่งเข้ามาเอาข้าวละ กับทีมงานศักดิ์พัฒนาครับ control โดยช่างเล็กครับผม ตำนานนักขับครับตำนานแห่ง การขับรถเกี่ยวข้าวครับ ถึงว่าอายุล่วงเลยใกล้จะหกสิบครับแต่ว่าฝีมือยังจัดจ้านครับ อ่าน่าจะเต็มแล้วครับ น่าจะเดินไปขึ้นฝั่งนู้นครับเพื่อที่จะเอาข้าวไป อ่า ไปเทลงครับเนาะ แต่เราก็หันกลับมาครับด้านนี้ครับกับเจ้า คันนี้ครับมองอะไรไอ้ทิศครับเนี่ย พามา มาดูใกล้ๆกันครับผม ทีมงานเสียเวลาครับคันนี้ครับอีกคันหนึ่งครับ เรามาหาร่มกันก่อนครับ มาดูใกล้ๆคันนี้ครับผม ไม่ไหวครับร้อนเหลือเกินครับผม ขออนุญาตเข้าร่มครับ ว้านี่ฮะ เห็นกันชัดๆแล้วครับนี่ครับ ยังกับรถถังเลยครับคันนี้ โอ้ ก็ไม่รู้สินะครับคันนี้ครับสติ๊กเกอร์คนตีครับน่าจะเป็นวัยรุ่นครับ แม่ สวยงามครับ ขึ้นอุ้มแรกไปแล้วครับเมื่อกี้ หาทางขึ้นครับ อ้าว คนขับต้องมีทักษะครับว่าจะขึ้นตรงไหนครับผม เลือกเอาครับตามใจชอบครับไม่มีใครบอกครับ อ่า เหยียบให้ขนาดหลุดไปเลยฮะ รถเกี่ยวข้าวที่ว่ามันไม่จมเหมือนรถไมคโครเพราะว่าน้ำหนักรถจะอยู่ที่มาเจ็ดแปดตันครับ วิ่งสบายคล่องๆเลยฮะ แล้วก็จะไปหนักอยู่ที่ข้าวเลยฮะ ถ้ารถเปล่ามันก็ไม่หนักเท่าไหร่ฮะ มันจะหนักอยู่ที่ข้าวครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆดีกว่า ขอคันนี้สักคลิปครับ คนขับรถเกี่ยวก็ไม่ได้พูดกับใครครับ ตะบี้ตะบันขับครับเพราะว่าต้องการทำเวลาครับ เรียกว่าทำเที่ยวเนาะทำ ทำชั่วโมงทำ เพราะว่าเขาเหมาเป็นไร่ครับ ที่พอทราบทราบมาก็คือว่า ไร่หนึ่งครับค่าเกี่ยวอยู่ที่ห้าสิบบาทครับ เฉพาะคนขับก็คนเด็กรถเนาะกับเด็กรถครับแบ่งกันเอาครับ เทคนิคใช้เทคนิคมันครับน่าจะแต่ก็จะไม่น่าจะไม่ต่างแตกต่างกันเท่าไหร่ครับ วิธีการขับแล้วก็เทคนิคการขับครับผมเนาะ ว้า เร็วแรงเหลือเกินครับ มีเร่งเท่าไหร่เร่งได้เลยฮะ มีแท็กซี่จักระเท่าไหร่อัดเข้าไปเลย อ่า ฝีมือครับ ว่าคันนี้ฝีมือ ดูคนขับฝีมือครับ มา มาดูกันใกล้ๆครับ ว้ามาแล้วครับ กับมองกันในไอคิดครับนี่ สุดจัดครับคันนี้ แรงครับ ว้า ว้า พวกเราลงทุนเพื่อ เอฟ ซี เรานะฮะ ขึ้นไปวิ่งใหม่แล้วครับ ขึ้นไปแล้วโอ้โหขึ้นไปแล้วครับ เมื่อกี้ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ครับมันสูงไปครับเนาะเปลี่ยนที่ขึ้นครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ